สวัสดีค่ะลูกเพจทุกคน สวัสดีค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน โอเค สวัสดีค่ะทุกคน ได้ยินเสียงชัดเจนไหมคะ สวัสดีค่ะทุกคน ได้ยินเสียงชัดเจนไหมคะ สวัสดีค่ะทุกคน ได้ยินเสียงชัดเจนไหมคะรบกวนกดหนึ่งเข้ามาหน่อยเนาะ หรือไม่ก็ พิมพ์บอกเลยค่ะว่าสัญญาณภาพสัญญาณเสียงชัดเจนไหม นะคะ สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ได้ยินเสียงชัดเจนไหมคะ สวัสดี 800 กว่าคนนะคะ ได้ยินเสียงชัดเจนไหมคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ ได้ยินเสียงชัดเจนไหม อ่ะ โอเคค่ะ วันนี้นะคะเป็นภารกิจวันสุดท้ายค่ะของ ทีมปลูกหญ้าช่วยช้างตกงานนะคะ โดยในวันนี้ค่ะก็มาหว่านปุ๋ยใส่หญ้าเนเปียนะคะ ที่อำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์เนี่ยก็ตอนนี้เหล่าควานช้างก็กำลังที่ผสมปุ๋ยกันอยู่นะคะ เพื่อที่จะไปหว่านใส่หญ้าเนเปีย ซึ่งเราเดินทางมาตั้งแต่วันที่ 18 แล้วค่ะ แล้วก็วันนี้เป็นวันที่ 3 นะคะที่ได้มาปลูกที่ได้มาหว่านปุ๋ยกันนะคะ ก็ เราเดินทางมาที่นี่วันที่ 18 นะคะ มาหว่านปุ๋ยใส่หญ้าเนเปียเนี่ย พื้นที่ทั้งหมดกว่า 60 ไร่นะคะ ก็มีเหล่าควานช้างเนี่ยมาช่วยกัน ก็ใช้เวลาประมาณครึ่งวันค่ะ ถึงจะเสร็จ แต่ว่า 60 ไร่นี่ก็แบ่งออกเป็น 3 วันนะคะ อ่ะ บรรยากาศตอนนี้นะคะ ก็ ควานช้างก็กำลังผสมปุ๋ยกันอยู่เพื่อที่จะ มาหว่านใส่หญ้าเนเปีย ซึ่งวันนี้นะคะ มีควานช้างประมาณ 20 คนค่ะ มีควานช้างประมาณ 20 คนนะคะ มาร่วมด้วยช่วยกันในวันนี้ค่ะ โอเค เดี๋ยวเราไปดู ตัดสลับไปดูบรรยากาศ ข้างหน้านี้นะคะ อ่ะค่ะ ตัดสลับมาดูบรรยากาศด้านหน้านี้นะคะ นี่ค่ะ ก็กำลัง ตอนนี้นะคะ โอเค ควานช้างก็ตั้งแถวเป็นหน้ากระดานค่ะ แล้วก็ค่อยๆเดินหว่านปุ๋ยไปเรื่อยๆจนถึงสุดนู่นนะคะ นี่ ลักษณะการหว่านปุ๋ยก็คือหว่านไปเลยอะค่ะ เหมือนให้อาหารปลาแต่ว่าให้มันตรงกับ ร่องที่หญ้าเนเปียเนี่ยอยู่ อันนี้หญ้าเนเปียของแปลงนี้ค่ะ เริ่มปลูกมาต้นเดือนวันที่ 8 วันที่ 9 กันยาเอง ซึ่งผ่านมาไม่กี่วันค่ะ เขาก็โตขึ้นมาแล้ว แต่ว่า เมื่อมันโตขึ้นมาสูงเนี่ยมันสูงได้กว่านี้เยอะเลยค่ะ นี่นะคะเราก็ดูวิธีการหว่านหญ้าเนเปีย ถ้าลูกเพจได้ติดตาม ทางเพจอีจันก็จะทราบดีว่าเรามีโครงการช่วยช้างตกงานอยู่ที่อำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์เราดำเนินโครงการมาตอนนี้ก็ประมาณ2 เดือนแล้ว นะคะก็มาดูกิจกรรมดีๆโครงการดีๆที่เราได้จัดขึ้นเพื่อช่วยช้างแล้วก็ช่วยควานช้างเนาะ นี่นะคะวิธีการหว่าน ก็แต่ละคนก็จะ ตั้งแถวเป็นหน้ากระดานนี่ ตอนนี้ที่จังหวัดสุรินทร์นะคะอากาศเมื่อเช้ามีฝนตกลงมาเล็กน้อยค่ะแต่ว่า ไม่หนักมากนะคะซึ่งตอนนี้ก็ท้องฟ้าโปร่งค่ะมีแดด อากาศค่อนข้างร้อนอบอ้าว เนี่ยค่ะ เขาก็จะหว่านกันแบบนี้ซึ่งมันใช้เวลาแป๊บเดียวเองก็จะเสร็จเพราะว่าโอเคเขามีการจัดแถวเป็นหน้ากระดานเนาะเดินเรียงตามร่องที่ปลูกหญ้าไว้ นี่นะคะ อ่ะ โอเคสวัสดี356คนนะคะที่รับชมอยู่ตอนนี้รับชมอยู่ที่จังหวัดไหนคะฝนตกหรือเปล่า นี่นะคะก็กำลังหวานกันอยู่เลย นี่นะคะ ขอบคุณค่ะ ก็จะประมาณนี้เนาะ เนี่ยค่ะก็จะหว่านใส่ร่อง นี่นะคะ พื้นที่แปลงนี้กว่าประมาณ เนาะ ด้วยกัน